กับช่อง Manta and Milin Family นะครับ
อ๋อเจอสองเล่มใช่ปะ
มิลินก็อยู่ในนั้นนะกำลังมา มิลินมาแล้ว
วิ่งครับ
มา
เป็นป้ายแดง
อยู่ map ที่มิลินเลือกนะอันนี้
ใส่ชุดโรบัคไปแล้วแต่เปลี่ยนไม่ได้
อ้าว
น่าจะประมาณไม่เกินนี้
ไปเริ่มเลยนะครับ
ไปกันดีกว่า
ไป
ไอเนี้ยเอาไอเล่มสองเล่มเนี่ยเอา
มิลินมาแล้วครับไป
เออ
อันนี้ชื่อ map อะไรนะมิ
ซาริโอออบบี้ค่ะ
เออเออ
โอ้ยซาริโอออบบี้
map เกี่ยวกับซาริโอ
ซาริโอคือใครวะ
ซาริโอก็พวกแบบคิตตี้ซินนิมอนคุโรมิอะไรแบบเนี้ย
เองรถใครเช็คมา
อย่าเดินก่อน
อ๋อโอเค อ่ะ
น้องๆจะตก
มาส่งมาจะดูราคาให้
มีปังปังปลิงด้วย
ดึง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 อ่ะ
มันเป็นบล็อก
ตก
อ๋อรถเล็กอืมอืม
ล่องหนที่
พี่เห็น
อืมอืม
ไม่เจอแมสซี่เขียนด้วย
ได้
พี่ก็แค่รีบเดิน
รอแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม อันนั้นตัวสีเหลืองๆคือปัมปัมปุลินนะคะ
คือตัวอะไรวะ
เป็นอเมร่าเหมือนกันเหรอ
มันคือ ซาริโอตัวหนึ่งนะ
VL VL ทั้งคู่เหรอ
ตายแก้วกู
ตัวนั้นนะ
คิตตี้
อ๋อเออ
คิตตี้ถูกต้องคิตตี้ส่วนตัวข้างๆคือแบทแบท
เองก็ตีส่งรูปมาแล้วกันเองก็ตีด้อยกว่าขาวนิดนึงดิ
แบทแบทเนี่ยตัวข้างๆเนี่ย
12ก็ซื้อได้อยู่แล้วตัว VL อ่ะ
เขี่ยบังกู
เออเอซี่สีน้ำตาลมันเท่าไหร่เท่านั้นเอง
ซูมเข้าเลย
ได้เลยได้เลย
อันนี้คือคิตตี้นะคะ
หมอนคิตตี้
ใครไม่รู้จักก็ถือว่า
ไม่กล้า
อยากกินไข่พะโล้โปะมีข้าวโพดแต่มีโปะอยากกินไก่แบบชีอร่อยดีมากเลย มันเป็นเพลงภาษาไทยนะป๊า
พี่ยังไม่รู้จัก พี่ยังไม่รู้จักเลยคิตตี้
ร้องในเพลงเดียวนั่นแหละอยากกินไข่พะโล้โปะเนี่ย นี่น้องตอกอยู่ไหนล่ะคะ
ก็เรียนหน่อยสิ
อยู่ตรงไหนอ่ะ พี่อยู่ไหนเลย
เพิ่งผ่าน
อยู่ปะปาปรินเหรอ อยู่ไอตัวสีเหลืองๆใช่ปะ
ไม่รู้
ฮะก็นี่ไงมันเรียกว่าปะปาปรินในตัวเนี้ย
เหรอ ไม่รู้จักเขาที เฮ้ยชาร์จแบตให้เข้าดิแบตไม่เข้าเลยอ่ะเฮ้ย
หืม อะไรนะ
จ่อ ไม่จ่อ
กระโดดขึ้น ขึ้นดี
กดขี่อ่ะ
เหมือนจะเป็นโกโก้ครันช์อะไรแบบนี้
ระเบิดเป็นโกโก้คันช์ คันช์
โดดยากอ่ะว้าย
คันช์
โดดยากอ่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต นี่มันเป็นช็อกโกแลตนะคะ คน ตัวที่เห็นอยู่ตัวใหญ่ๆลูกตาโบโบเนี่ยคือแบทแบ็ค นะคะ จำให้ได้นะ
อ้าวเขาวงกต
เดี๋ยวรอน้องก่อน
ตรงมาเรื่อยๆเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายวน
น้องหาไม่เจอ หาพี่ไม่เจอ
ทางตันเยี่ยมเลย
ทุกคนคะ มันเป็นเขาวงกตจริงๆนะ
จำจิ้มมะเขือเปราะแปะทางนี้
มาทางนี้สิ ทางนี้หรือเปล่า
ทางนี้เลี้ยวทางนี้เลี้ยวมาทางนี้ตัน
ทุกคนใครเคยเล่นแบบนี้ช่วย
ทางนี้อะทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
ใครเคยเล่นแบบนี้นะคะบอกผมด้วยนะ ตันเหรอ ไม่ตันอ๋อตัน
ทางนี้ ทางนี้
ไหนอ่ะ
ออกมาที่เดิมดิเนี่ย ทางนี้ ผ่านละ
โอ้ my god อุ้ยมันเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ
เหยียบหัวแม่งไหม
มีอันนี้ด้วยมี My Melody
คือใคร
My Melody ก็คือไอตัวสีชมพูอะโบสีฟ้าพี่ ตัวที่พี่เหยียบอยู่นั่นแหละ
ไม่รู้จัก
ก็ตัวที่พี่เหยียบอยู่อะ My Melody
เหยียบหน้าแม่งเลย
เออ My Melody
เกลียดหน้า
เออแบบ
เปียเอ้ย โอเคเข้าแล้ว
อุ้ยตก เขาไปแยะ
เอ๊ะ เจ๊ชมอยี่
มาแล้ว อุ้ยคุณโรมิ
เหยียบหน้าแม่งเลยไหม
อันนี้นะคะเป็นคิตตี้
เกลียดว่ะ เกลียดคุรุมิว่ะไม่ชอบหน้ามัน
ไปดิ ไม่ชอบก็ไปเร็ว
ยังไม่ผ่านเลย
ท่านผู้ชมคะ รู้สึกว่ามันตายหรือมิลินช้ากว่ากันคะ
ทั้งคู่ท่านผู้ชมบอก ไหนวะคุโรมิมัน
ยาก อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
แล้วถึงเรามิ
ถึงแล้วเหรอ
เออฮะ
รอน้องก่อน ยังไม่ถึงน้องกำลังกระโดด ถึงแล้ว
จะไม่รู้ได้ก็ไม่แค่นั้น
เอาอยู่ไหนอะ ฝนตกเหรอ่ะ
ฝนตก
คุยในออฟฟิศดิเสียงดัง เอ่อรถปีเปลี่ยนฝาหน้ามาเอ้ย
พ่อผมคุยโทรศัพท์อยู่นะครับ
ตก
ไขทำสีใช่ไหม
ขอโทษนะครับพ่อผมคุยโทรศัพท์อยู่
ทำไมเปลี่ยนอ่ะมันเป็นฝาเดิมไม่ใช่เหรอ
นี่ถึงเส้นชัยแล้วเหรอ อันนี้คือเส้นชัยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นงั้นแหละ
ไปไม่ได้แล้วอ่ะ
ตัด
งั้นก็ปิดคลิปเลยไหมเฮ้ย
หยุด
อ๋อมันเป็นฝาเดิมใช่ไหม
ยังมีทางขึ้น
ฮะ
และคานหน้าเงาไหม
ยังมีทางขึ้นอีก
โอ้ my god
ด้านด้านใช่ปะ เออก็บอก
มันจะมีประตูออกอ่ะ
เขาว่าราคามันพอจะลดได้บ้างไหมพี่แค่นั้น
น้องยังไม่ถึงเลย
นั่นไหนวะ
ถ้าลดได้ก็ต่อเข้ามาหน่อยสัก 10,000 15,000 ก็ได้
กำลังเข้าคลิปอยู่ว่าอ๋อ
แต่ว่าเบื้องต้นยังไง
กดชนตรงนั้นก่อน
ถ้าพี่โอเคราคา สามารถทำสัญญาเบื้องต้นได้เลยหรือว่าพรุ่งนี้
ชนแล้วอ่ะ
พี่พาแฟนขับมาเดี๋ยวผมคุยกับเจ้าของให้เดี๋ยวถามให้ หรือว่ามึงก็คุยไปเลยว่าผม
หน้าคิตตี้ด้วย
เพราะว่ามันต้องเช็คประวัติศูนย์กันไง ตอนนี้มันเลย5 โมงเราเช็คอะไรไม่ได้ก็บอกเขาว่านี่มันเช็คข้อมูลไม่ได้เลยครับพี่ แต่ว่าเบื้องต้นรถพี่ก็อย่างที่พี่บอกอะคือมีโดนหน้ามาเราก็ต้อง
อุ้ยเหี้ยฟ้าผ่าสะดุ้งหมดเลยตกเลย
เพราะว่าถ้าเกิด รถสวยอะ23ไม่ต่อหรอก
ข้าม
รอแป๊บนึง
เดี๋ยวผมตั ดอันนี้
มึงก็ค่อยๆ
เฮ้ยใกล้จะด่านสุดท้ายแล้วนี่หว่า
ซึมราคาให้ดิว่าจบสรุปเท่าไหร่
รอหนูด้วย
ไม่ต้องตัดหรอก
ถ้าเกิดโอเคปุ๊บก็พรุ่งนี้พี่ขับมาเลย เดี๋ยวดูอีกทีพรุ่งนี้ก็ได้
รอหนูด้วยเอ้า
เดี๋ยวผมตัดรอ
รอด้วยสิ
คลิปมันก็จะไม่นานนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนผมถึงด่านนั้นเลยนะ
เดี๋ยวจะตัด
อ่ะ นี่ผมผ่านแล้ว
ปิดทีวีด้วย เดี๋ยวน้องปิดแอร์ก่อน
แต่ผมตายปุ๊บ
ปิด
ผมจะ พอผมตายปุ๊บผมก็แบบ เลิกแล้ว
เอ้า
เกลือ
น้องยังไม่ผ่านเลย
ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้ามาเจอกันใหม่
เร็ว
บ๊าย บาย
part 2